สวัสดีนะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.4 ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาวันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทั้งหมดสมาชิกตอนนี้ 13 คนนะคะ ที่เข้ามาในห้องแล้วเนาะ วันนี้เจอกันกับครูหนูอีกแล้วในวิชาวิทยาศาสตร์ป.4 นะคะ ทุกวัน พฤหัสกับศุกร์นะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาเยอะๆก่อนนะคะ แล้วก็เราก็มาเจอกันวันนี้ทำการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ เราจะสอนหัวข้อเรื่อง ทักษะและกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ วันนี้ไม่มีหนังสือนะคะ เหมือนเดิมไม่มีหนังสือแล้วก็ไม่มีงานนะคะ ตั้งใจฟังก็พอ นะคะเดี๋ยวตอนนี้ 10:08 อีกสัก5 นาทีรอให้เพื่อนๆเข้ามาเยอะๆก่อนนะคะ ตอนนี้สมาชิกทั้งหมด15 คนนะคะ ระหว่างนี้ใครที่จะทำธุระนะคะ ไปเข้าห้องน้ำหรือว่าทานขนมทานข้าวได้เลยตรงนี้นะคะ อีก5 นาทีนะคะ เราจะมาเจอกันนะคะ ตอนนี้สมาชิกทั้งหมดยัง17คนอยู่เลย เดี๋ยวคุณครูปิดไมค์นะคะ
นะครับ แป๊บหนึ่ง มี
ตัดตะละ
อ่ะโอเคนะคะ ตอนนี้สมาชิกทั้งหมดก็31คนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการเรียนการสอนกันเลยเนาะก่อนอื่นเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเปิดกล้องนะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.4 ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทั้งหมดตอนนี้35คนแล้วเนาะเข้ามาเรื่อยๆสวัสดีค่ะเดี๋ยวนี้กำลังเข้ามากันเรื่อยๆเลยเนาะ
สวัสดีค่ะคุณหนู
รบกวนสมาชิกคนไหนที่เข้ามาแล้วไหม
ยายมาช่วยน้องเลยเห็นน้องก็มาช่วย เลยไปลง
รบกวนสมาชิกที่เข้ามาใหม่นะคะ ปิดไมค์ด้วยนะคะ เราจะเริ่มทำการเรียนการสอนกันแล้วเนาะ นะคะ วันนี้บอกก่อนนะคะ วันนี้คุณครูหนูจะสอนในเนื้อหาของเรื่องทักษะและกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่ง เรื่องนี้นะคะจะเป็นเรื่องที่จริงเราจะต้องเรียนกันตั้งแต่ต้นเทอมนะคะ แต่เนื่องจาก ครูหนู คิดว่ามันน่าจะไม่ทันนะคะ แต่คราวนี้นะคะมันทันนะคะ เหลือ2 ชั่วโมงสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง ทักษะและวิธีการทางวิทยาศาสตร์กัน ซึ่งเรื่องนี้เป็นจำเป็นมากๆสำหรับนักเรียนที่เรียนวิทยาศาสตร์ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในระดับไหนก็ตามในระดับประถมนะคะ มัธยมนะคะ หรือแม้กระทั่งมหาลัยนะคะ ก็จะต้องมีการเรียนเรื่องทักษะและกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะไม่มีในหนังสือนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะลูกนะวันนี้ไม่มีหนังสือแล้วก็ไม่มีงานด้วยนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจฟัง เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ แค่เราทำความเข้าใจก็พอนะคะ วันนี้นะคะ เรื่องที่คุณครูจะสอนก็คือเรื่องวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่ง วิธีการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะ เราจะต้องเรียนก่อนที่เราจะเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ทุกอย่างเลย เรียนตั้งแต่ต้นเทอมเลยนะคะ ซึ่งวิธีการทางวิทยาศาสตร์คืออะไร ก็คือขั้นตอนในการทำงานอย่างเป็นระบบของนักวิทยาศาสตร์ ที่เราจะใช้ในการสืบเสาะหาข้อมูลความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เมื่อเกิดความสงสัยนะคะ วิธีการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยประกอบด้วย 5 ขั้นตอนก็คือ 1. ขั้นระบุปัญหา 2. ขั้นการตั้งสมมติฐาน 3. ขั้นการรวบรวมข้อมูล 4. ขั้นการวิเคราะห์ข้อมูล และ 5. ขั้นการสรุปผล อันนี้คือวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่นักวิทยาศาสตร์หรือผู้ที่เรียนวิทยาศาสตร์อย่างเราเนี่ยนะคะ นักเรียนป.3 เนี่ยจะต้องรู้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำงานให้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายได้ นักวิทยาศาสตร์จะต้องอาศัย 5 ขั้นตอนนี้ในการทำงาน ถ้าไม่มี 5 ขั้นตอนนี้ในการทำงานนะคะ จะถือว่า ยังไม่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่สมบูรณ์นะคะ นักวิทยาศาสตร์จะต้อง ทำการทดลองหรือหาข้อสงสัยอะไรก็ตามเนี่ยจะต้องมี 5 ขั้นตอนในการทำงาน เพื่อที่จะให้การทำงานเนี่ยละเอียดแล้วก็รอบคอบนะคะคราวนี้เราไปดูแต่ละ 5 ขั้นตอนกันว่านักวิทยาศาสตร์ที่ดีเนี่ย 5 ขั้นตอนนี้จะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะนักเรียนที่เข้ามาใหม่นะคะ วันนี้ไม่มีหนังสือนะลูกนะ41 คนแล้วนะคะไปดู 5 ขั้นตอนของนักวิทยาศาสตร์ ที่ต้องทำงานกันว่าขั้นตอนแต่ละขั้นตอนคืออะไร และต้องทำอย่างไร ไปขั้นตอนที่1นะคะ ขั้นตอนที่1ก็คือการระบุปัญหา นะคะ การระบุปัญหาก็คือการตั้งคำถามก่อนที่เราจะทดลองนั่นแหละนักเรียน ก่อนที่เราจะทำอะไรก็ตาม หรือเรามีคำถามอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ เราจะมีปัญหาก่อนใช่ไหมคะ เวลาที่เราอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ย เราจะต้องระบุปัญหาก่อนว่าเราอยากรู้เรื่องอะไร ต้องการแก้ไขอะไรนะคะ แล้วก็ทำไปทำไมนะคะ ขั้นที่1คือการระบุปัญหา เป็นการตั้งคำถามหรือปัญหาที่เกิดจากการสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะคะ ว่าควรจะทำยังไงนะคะอย่างเช่น อันนี้มีสถานการณ์มาให้ดู สถานการณ์หนึ่งสถานการณ์ก็คือ คุณแม่กับบอสเนี่ยนะคะ เขาต้องการซื้อกุ้ง ซื้ออาหารกุ้งมาเพื่อที่จะเลี้ยงกุ้ง แต่ เมื่อถึง ร้านขายอาหารแล้วนะคะ มีอาหารสำหรับกุ้งอยู่2แบบ ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยมีปริมาณโปรตีนที่ต่างกัน เราไปดูขั้นระบุปัญหาของแม่กับบอส ระบุปัญหาของเขาคืออะไร ไปดูนะคะ บอสบอกว่าปัญหาก็คือคุณแม่ครับ อาหารกุ้งทั้ง2ถุงเนี่ยมีปริมาณโปรตีนที่ต่างกัน อาหารถุงใดจะทำให้ลูกกุ้งเจริญเติบโตได้ดีกว่ากันครับ อันนี้คือปัญหาของเขา ปัญหาคืออะไรลูกตอนนี้ ปัญหาที่บอสคิด ขั้นระบุปัญหาคืออะไร
เขาจะเลือกถุงไหน
อาหาร
อะไรมีโปรตีนมากกว่ากัน
นะคะอาหารถุงใดจะมีโปรตีนมากกว่ากันใช่ไหมคะตอนนี้คือขั้นที่หนึ่งแล้วระบุปัญหาแล้วว่าอาหารถุงใดจะมีโปรตีนมากกว่ากันอันนี้คือขั้นที่หนึ่งของการระบุปัญหานะคะต่อไปค่ะขั้นที่สอง ขั้นตั้งสมมุติฐานนะคะขั้นตั้งสมมุติฐานนักเรียนคำว่าสมมุติ สมมุตินี่มันคือเกิดขึ้นหรือยังลูก สมมุติเนี่ยคำว่าสมมุติยังนะคะ
ยังค่ะ ยัง ค่ะ
เพราะฉะนั้นขั้นการตั้งสมมุติฐานเนี่ยก็คือการคาดเดาคำตอบคาดคะเนคำตอบว่ามันสมมุติว่ามันจะเป็นแบบนี้สมมุติว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะคะซึ่งการคาดเดาคำตอบเนี่ยนะคะอาจจะไม่ต้องถูกก็ได้เป็นการคาดเดาไปก่อนล่วงหน้าว่ามันอาจจะเป็นแบบนี้สมมุติว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้สมมุติว่าต้องเป็นแบบนี้นะคะอันนี้คือขั้นตอนการตั้งสมมุติฐานนั่นเองนะคะซึ่งนักเรียนก็สามารถตั้งสมมติฐานได้นะคะอาจจะผิดหรือถูกก็ได้นะคะตั้งสมมติฐานเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ ถูกเสมอไปนะคะเราอาจจะตั้งสมมติฐานไปก่อนล่วงหน้าก็ได้นะคะการตั้งสมมติฐานเป็นการคาดคะเนคำตอบของปัญหาหรือ คำถามที่ต้องการศึกษาไว้ล่วงหน้าโดยใช้ข้อมูลหรือความรู้เพิ่มเติมมาช่วยนะคะคราวนี้แม่เขาตั้งสมมติฐานว่ายังไงแม่บอกว่าแม่คิดว่าเห็นไหมแม่คิดว่าแสดงว่ามันแบบ มันยังไม่ถูกต้องแค่คุณแม่คิดเฉยๆแม่คิดว่าอาหารที่มีโปรตีนมากน่าจะทำให้ลูกกุ้งเจริญเติบโตได้ดี ตั้งสมมติฐานว่าไงอันนี้ตั้งสมมติฐานว่าไงลูก
อาหารที่มีโปรตีนมากน่าจะทำให้ลูกกุ้งโตที่ดี
ใช่ไหมคะอันนี้เขาตั้งสมมติฐานว่าอาหารที่มีโปรตีนมากน่าจะทำให้ลูกกุ้งโตได้ดีใช่ไหมคะอันนี้คือขั้นที่สองขั้นตั้งสมมติฐานนะคะ ขั้นต่อไปค่ะขั้นที่สามนะคะขั้นรวบรวมข้อมูลเมื่อเราระบุปัญหาตั้งคำถามแล้วนะคะเราก็จะต้องทำการรวบรวมข้อมูลหรือค้นหาคำตอบด้วยวิธีการต่างๆอาจจะเป็นการหนึ่งอาจจะเป็นการสังเกตนะคะอาจจะใช้ตาดูนะคะหรือว่าจะใช้การสำรวจค้นหาทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะคลิกไปหา search ไปหาว่าโปรตีนทำให้ลูกกุ้งเจริญเติบโตหรือไม่นะคะหรือว่าเราจะทดลองก็ได้ เพื่อที่จะได้ข้อมูลและก็บันทึกเอาไว้อันนี้คือการรวบรวมข้อมูลทำได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการ search อินเทอร์เน็ตนะคะหาข้อมูลการสำรวจหรือแม้กระทั่งการทดลองทำเองเลยก็ได้นะคะอันนี้คือการรวบรวมข้อมูลเอาไปดูซิว่าบอสเขารวบรวมข้อมูลยังไง บอสเขารวบรวมข้อมูลยังไง บอสรวบรวมบอกว่า
จากการสังเกตทุก การเจริญเติบโตของ
รวบรวมข้อมูลโดยการทดลองนะคะบอสรวบรวมข้อมูลโดยการทดลองนะคะแม่บอกว่าเราลองเลี้ยงลูกกุ้ง2ตัวเป็นเวลา3สัปดาห์โดยให้อาหารกุ้งแต่ละตัวปริมาณต่างกันนะบอส แม่กับบอสเนี่ยจะทดลองโดยการที่แยกกุ้งออกมา2โหลนะคะโหลที่1เนี่ยให้ใช้โปรตีน 25% โหลที่2ให้ใช้โปรตีน 30% เห็นไหมในรูป เขารวบรวมข้อมูลโดยการทดลองนะคะบอสก็บอกว่าได้ครับทุกๆวันผมจะมาให้อาหารลูกกุ้งและสังเกตการเจริญเติบโตของลูกกุ้งเอง อันนี้คือการทดลองการรวบรวมข้อมูลแบบไหนลูก อันนี้คือการรวบรวมข้อมูลแบบไหนแบบอะไรคะ
ลองค่ะ
ทดลอง
แบบทดลองใช่ไหม
แบบทดลองค่ะ
รวมข้อมูลมีได้หลายอย่างเลยสืบค้นอินเทอร์เน็ตก็ได้สำรวจอะไรก็ได้นะคะแต่บอสเลือกการ ทดลองนะคะซึ่งได้เหมือนกันนะคะการทดลองเป็นการรวบรวมข้อมูลเหมือนกัน ต่อไป ระบุปัญหาตั้งสมมติฐานรวบรวมข้อมูลต่อไปขั้นที่4คือขั้น วิเคราะห์ข้อมูลนะคะขั้นวิเคราะห์ข้อมูลก็คือการที่เรานำข้อมูลที่เราได้จากการรวบรวมนะคะก็คือการที่เราไปทดลองหรือว่าการที่เราไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตมาเนี่ยมาวิเคราะห์หรือมาแปลความหมายอธิบายนะคะให้มันกระจ่างยิ่งขึ้น นะคะอย่างเช่นอันนี้นะคะแม่บอกว่าแม่ก็ไปสืบค้นมานะคะจากการสืบค้นพบว่าโปรตีนช่วยทำให้ร่างกายเจริญเติบโตได้ดีหากร่างกายได้รับโปรตีนเพียงพอจะทำให้ร่างกายเจริญเติบโตได้ดีอันนี้แม่ไปสืบค้นมา บอสก็บอกว่า จากการที่บอสเลี้ยงกุ้งเนี่ยกุ้งที่กินอาหารที่มีโปรตีนมากจะเจริญเติบโตได้ดีกว่าลูกกุ้งที่กินอาหารที่มีโปรตีนน้อยอันนี้คือเขาไปวิเคราะห์ข้อมูลมานะคะไปหาข้อมูลรวบรวมมาแล้วก็มาวิเคราะห์เพื่อที่จะนำไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนการ อะไรคะขั้นตอนสุดท้ายคือ
ขั้นตอนสรุปผลค่ะ
ขั้นตอนการสรุปผลนะคะบอสก็สรุปผลมาแล้วว่าจากการเลี้ยงกุ้งเนี่ยสรุปได้ว่าอาหารที่มีโปรตีนทำให้ลูกกุ้งเจริญเติบโตได้ดีก็คืออาหารที่มีโปรตีนมากเพราะฉะนั้นบอสก็เลยเลือกใช้โปรตีน 30% ในการเลี้ยงลูกกุ้งนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือหลักการวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่นักวิทยาศาสตร์จำเป็นที่จะต้องมี ในการทดลองหรือหาความรู้ต่างๆ5ขั้นตอนนี้นะคะนักเรียนก็จะต้องมีด้วยเหมือนกันในการเรียนวิทยาศาสตร์ถ้ามีการทดลองนะคะเราก็จะต้องมี5ขั้นตอนนี้เหมือนกันนะคะทบทวนอีกครั้งหนึ่ง5ขั้นตอนนะคะ ในวิธีการทางวิทยาศาสตร์เพื่อที่จะทำให้การทดลองเป็นไปด้วยดีแล้วก็ละเอียดรอบคอบที่สุดขั้นที่1คือขั้น อะไรลูก
หาค่ะ
ขั้น
ระบุปัญหาค่ะ
ระบุปัญหาค่ะขั้นที่2ค่ะขั้นที่2 ขั้นที่สองคือ ตั้งอะไร
ที่จะเล่นดินมา
ตั้งคำถามครับ สร้างคำถาม
ตั้งสมมติฐานค่ะ
ตั้งคำถามหรือว่าตั้งสมมติฐานอันเดียวกันนะคะ เป็นการคาดเดาคำตอบเอาไว้ก่อนนะคะ
เพราะพี่ฟิวก็เล่นทรายไหมล่ะ
โอเค ขั้นที่สามขั้นอะไรลูก ขั้น
รวบรวมข้อมูลค่ะ
เสร็จก็ใช้เสร็จ
รวบรวมข้อมูลนะคะ
อันนี้ก็ต้องเสร็จแล้วเลย
รวบรวมข้อมูลเมื่อกี้ใคร
มันก็ต้องออกมาแล้วถ้าฉีดยาฆ่าหญ้า
นักเรียนปิดไมค์ลูกนะ ไม่เปิดไมค์คุยนะคะ ขั้นรวบรวมข้อมูลนะคะ ขั้นรวบรวมข้อมูลจำเป็นที่จะต้องทดลองอย่างเดียวไหมลูก
ไม่ค่ะ
ขั้นรวบรวมข้อมูลไม่จำเป็นต้องทดลองอย่างเดียวใช่ไหมคะ การรวบรวมข้อมูลเนี่ยทำได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการสำรวจนะคะ การสังเกต การสืบค้นนะคะ หรือว่าการสอบถามจากผู้ที่ประสบการณ์จริงนะคะ ผู้ที่มีประสบการณ์ก็ได้ หรือจะทำการทดลองก็ได้นะคะ อันนี้คือขั้นที่3ขั้นรวบรวมข้อมูล และขั้นที่4คือขั้นอะไรคะ ได้ข้อมูลแล้วทำอะไร
วิเคราะห์ข้อมูลครับ
ขั้นที่ 5นะคะ ขั้นที่4ได้ข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือการเอาข้อมูลที่เราได้มาจากการสำรวจ การฟัง การทดลองเนี่ยมาวิเคราะห์ว่าอันไหนจริงไม่จริงยังไง และสุดท้ายคือขั้นสุดท้าย ขั้นอะไรลูก
ครับ
นะคะ ขั้นสรุปผลนะคะ สรุปผลการทดลอง สรุปผลทุกอย่างเลยว่าเป็นอย่างไรนะคะ ตรงกับคาดคะเนไว้หรือไม่นะคะ ตรงกับที่เราคาดเดาไว้หรือไม่ อันนี้คือขั้นสรุปผลนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่นักวิทยาศาสตร์จำเป็นจะต้องมีนะคะ เพื่อที่จะทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม เราจะต้องมีทักษะขั้นตอนนี้ 5 ขั้นตอนในการดำเนินงาน คราวนี้วันนี้คุณครูมีตัวอย่างสถานการณ์มาให้นักเรียนลองคิดนะคะ ลองคิดว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร แล้วก็ให้ตรงกับ 5 ขั้นตอนนะคะ สถานการณ์นะคะ สถานการณ์นี้นะคะ อันนี้ให้อ่านเฉยๆ แล้วก็คิดเฉยๆ เดี๋ยวคุณครูจะถามนะคะ ไม่ต้องทำลงสมุดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสุ่มถาม สถานการณ์มีอยู่ว่า หนูปุ้ยซื้อช็อกโกแลตจากตลาดนะคะ ขณะกำลังเดินกลับบ้านเนี่ย หนูปุ้ยแวะเดินดูของอีกหลายอย่าง จนทำให้ช็อกโกแลตในกล่องเกิดการหลอมเหลว หนูปุ้ยจึงเกิดข้อสงสัยว่าช็อกโกแลตในกล่องเกิดการหลอมเหลวได้อย่างไร
ครูครับ
อีกครั้งหนึ่ง ครับ
ผมเหมือนจำได้ว่ามันคือเนื้อหาของป .2 ไม่ใช่เหรอครับครูเนี่ยผมจำได้เลย
ป .3 ป .2 ป.3 ป.4 ค่ะ อันนี้คือเนื้อหาของป.2 ป.3 ป.4 เลย เพราะว่ามันเป็นเนื้อหาก่อนบทเรียนนะคะ ซึ่งมันจะต้องรู้กันตั้งแต่ป.2 ป.3 ป.4 เลย สอนเหมือนกันหมดค่ะ อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ นะคะ แต่ป.4 ก็จะลึกหน่อยเกี่ยวกับเรื่อง ระบุขั้นตอนต่างๆนะคะป.2 ป.3 แค่รู้ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างแต่ป.4 นี่คือต้องระบุว่าขั้นตอนต่างๆทำอย่างไรทำอย่างไรวันนี้แหละคุณครูหนูจะให้ สุ่มถามนะคะว่านักเรียนจะทำอย่างไรขั้นตอน5ขั้นตอนนี้นะคะอ่ะ ทวนอีกครั้งหนึ่งหนูปุ้ยซื้อช็อกโกแลตจากตลาดขณะกำลังเดินกลับบ้านหนูปุ้ยแวะเดินดูของอีกหลายอย่างจนทำให้ช็อกโกแลตในกล่องเกิดการหลอมเหลวหนูปุ้ยจึงเกิดข้อสงสัยว่าช็อกโกแลตในกล่องเกิดการหลอมเหลวได้อย่างไร อ่ะนักเรียนคิดก่อนนะลูกนะอ่ะค่อยๆคิดกันแต่คุณครูจะสุ่มถามแล้วนะ สุ่มถามนะคะ นภิษนภิษอยู่ไหมลูกนภิษป่านประโคน
ครับครับครับ
ครับครับครับขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่หนึ่งต้องทำยังไงเรื่องนี้ขั้นตอนที่หนึ่งคือขั้นอะไร
อืม
ขั้นตอนที่หนึ่งคือขั้นอะไร ก่อนที่เราจะได้คำตอบเนี่ยเราต้องมีขั้นตอนที่หนึ่งก่อนในวิธีการทางวิทยาศาสตร์ต้องทำอะไรขั้นตอนที่หนึ่ง
ที่โจที่หนึ่งต้อง
ขั้นระบุอะไรขั้นระบุอะไรพีท
ระบุสาเหตุ
ระบุปัญหา
ระบุ
ระบุปัญหาค่ะ
ระบุปัญหานภิษ นภิษปัญหาข้อนี้คืออะไรพีท ปัญหาเรื่องนี้คืออะไร
ช็อกโกแลตละลายครับ
ช็อกโกแลตละลายมันใช่ปัญหาเหรอปัญหามันคืออะไรเนี่ย
ทำไมช็อกโกแลตละลาย
ช็อกโกแลตละลาย ช็อกโกแลตละลายได้อะไรได้อย่างไร
ทำไม
ได้อย่างไร
ใช่ไหม นะคะปัญหาระบุปัญหาขั้นแรกคือระบุปัญหา ก็คือช็อกโกแลตละลายได้อย่างไรโอเค ต่อไปขั้นที่สองใครดีนะขั้นที่สอง ขั้นที่สอง ขั้นที่สอง กิติพรกิติพร กิติพรอยู่ไหมลูก ฮัลโหล ฮัลโหล กิติพร กิติพรไม่อยู่กิติพรอยู่ไหมลูก
อยู่
อยู่ค่ะอยู่ค่ะใช่ไหมลูก กิติพรขั้นที่สองคือขั้นอะไร ระบุปัญหาแล้วก็ตั้งอะไรคะ
ตั้งสมมติฐาน
ตั้งสมมุติฐานเอากิติพรตั้งสมมุติฐานที่ข้อนี้ มันน่าจะเป็นอะไร กิติพรตั้งสมมติฐานให้คุณครูหน่อยข้อนี้มันน่าจะเกิดจากอะไรลูก ช็อกโกแลตละลายเนี่ยเกิดจากอะไรคะ
แสงแดดส่องค่ะ
แสงแดดค่ะครู
ตั้งสมมติฐานนะกิติพรตั้งสมมติฐานให้แล้วว่าอาจเกิดจากแสงแดดนะคะ แดดมันส่องมานะคะโอเค ได้สมมติฐานได้
คุณครูหนูค่ะขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ต่อไป โอ้โหพอคุณครูถามขออนุญาตเข้าห้องน้ำเลยโอเคโอเคคณิตสอนคณิตสอน โอเค
อืม
โอเคครับ โอเคอยู่ไหม
ครับ
โอเค ขั้นที่สามคือขั้นอะไร ระบุปัญหาตั้งสมมติฐานแล้วก็อะไรขั้นที่สามรวบอะไร
รวบรวมข้อมูล
รวบรวมข้อมูลครับ
รวบรวมข้อมูลคณิตสอนจะรวบรวมข้อมูลยังไงเรื่องนี้จะทำยังไง
อืม อ่า
จะทำยังไงให้รู้ว่าช็อกโกแลตมันหลอมเหลวได้ยังไงจะทำยังไงรวบรวมข้อมูลยังไงคณิตสอน ทำยังไงดี
หาใน Google
รวบรวมข้อมูล เมื่อกี้ใครพูดเมื่อกี้
แอนดิวค่ะ
แอนดิวบอกจะหาใน Google โอเคโอเคจะหายังไง จะทำยังไงดี
ผมจะทดสอบครับ ทดสอบ
ผมจะทดสอบหรือทดลองใช่ไหมคะการรวบรวมข้อมูลได้หลายอย่างเลยนะคะบางคนบอกว่าค้นหาใน Google นะคะบางคนบอกว่าจะทดลองทำเองเลยบางคนบอกจะสอบถามผู้ที่มีประสบการณ์นะคะเช่นผู้ปกครองอะไรก็ตามได้หมดเลย โอเคโอเคนะคะต่อไปแล้วสำหรับการรวบรวมข้อมูลนะคะต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่สี่ ขั้นตอนที่สี่แก้วตาแก้วตา แก้วตา อยู่ไหมลูก ยังอยู่ไหมลูก ฮัลโหลแก้วตายังอยู่ไหมลูก แก้วตา
ไม่เห็นแก้วตาเลย
เอาอีกคุณครู คุณโกโร่คุณโกโร่คะน้องพีม เด็กชายพีม ฮัลโหล เด็กชายพีม วิเคราะห์ข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลยังไงวิเคราะห์ข้อมูลคืออะไร ขั้นตอนที่สี่คือขั้นวิเคราะห์อะไรคะ
ไปเปิดเพลง
วิเคราะห์ข้อมูล
วิเคราะห์ข้อมูลวิเคราะห์ยังไง
วิเคราะห์
จากที่อะไรจากที่ไปค้นหาไง
วิเคราะห์ข้อมูลว่าช็อกโกแลตละลายได้ยังไงคะ
อะไรนะคะ
วิเคราะห์ข้อมูลว่าช็อกโกแลตละลายได้อย่างไร
นะคะวิเคราะห์ข้อมูลว่าช็อกโกแลตละลายได้อย่างไรนะคะจากการทดลองหรือว่าไปหา ข้อมูลมาใช่ไหมคะว่า
ค่ะ
มันเป็นยังไงแล้วเราก็เอามาวิเคราะห์กันและสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนอะไรนักเรียนตอบ ใครอยากตอบขั้นตอนสุดท้ายคือขั้น
ตรวจสอบข้อมูลค่ะ
นะคะ สรุปผลหรือว่าตรวจสอบข้อมูล
สรุปผลสรุปผล
สรุปผลกับตรวจสอบข้อมูลอันเดียวกันนะคะ
ตรวจสอบข้อมูลอันเดียวกัน
ก็สรุปผลแล้วก็ตรวจสอบว่ามันจริงหรือไม่นะคะ ที่เราไปทดลองมานะคะ โอเค ไปทดลองมาโดยการที่เอาไปหลอมเหลวดูว่ามันหลอมเหลวไหมก็ตรวจสอบว่ามันจริงไหมถ้าจริงก็สรุปผลออกมาว่าช็อกโกแลตเกิดการหลอมเหลวนะคะ ด้วยความร้อนแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือทักษะและกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่นักเรียนจะต้องรู้นะคะ ก่อนที่เราจะเรียนวิทยาศาสตร์กัน 5 ขั้นตอนนี้เพื่อที่จะทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ อันนี้ให้นักเรียนจำนะคะ เพื่อที่เวลาที่เราจะเรียนวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นปไหนก็ตามอย่างที่นักเรียนถามนะคะป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 หรือแม้กระทั่งระดับมหาลัย นะคะ หรือวัยทำงานก็ตามนะคะ การที่เราจะทำงานให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีเนี่ย เราจะต้องทำตามขั้นตอนนะคะ ถ้านักเรียนทำได้แค่2ขั้นตอนนะคะ ระบุปัญหาแล้วก็คาดเดาคำตอบไปเองเนี่ยนะคะ เสร็จปุ๊บงานที่ได้อาจจะเป็นไงคะ เป็นไงถูกต้องไหม นักเรียนคิดว่านักเรียนจะสมมติตั้งสมมติฐานถูกต้องไหม
ไม่ ไม่ถูกต้องครับ
ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ อาจจะพังก็ได้งานนั้นอาจจะพังก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ การทำงานจะต้องให้ครบ5ขั้นตอนนะคะ1ระบุปัญหาแล้วก็ตั้งสมมติฐาน รวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลแล้วค่อยมาสรุปผลนะคะ ต้องทำให้ครบ5ขั้นตอนนี้เราถึงจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีแล้วก็รอบคอบในการเรียนนะคะโอเค วันนี้ก็จบแล้วสำหรับเรื่องวิธีการทางวิทยาศาสตร์พรุ่งนี้เราก็จะมาเรียนกันต่อในเรื่องของ ทักษะวิทยาศาสตร์ แล้วก็จิตวิทยาศาสตร์กันนะคะ แล้วก็ท้ายคาบเดี๋ยวจะมีแนวข้อสอบให้นักเรียนกลับไปอ่านนะคะ เพราะว่าอาทิตย์หน้า เราจะทำการประเมินปลายภาคกันแล้วนะคะ อาทิตย์หน้านะคะนักเรียนต้องกลับไปทบทวนนะคะ
ครู
หนังสือด้วย
คุณครูหนูครับ
โอเค
เปิดเทอมไหนครับวันที่1
ครับ
พฤศจิกายนครับถ้าสอบเสร็จ
น่าจะใช่นะคะ ตอนนี้ยังไม่รู้ตารางที่แน่นอนนะคะ ก็ต้องดูหลายๆโรงเรียนด้วยนะคะ ดู ฟัง ข่าวด้วยนะคะ รอฟังข่าวไม่งั้นก็ ถ้าได้เปิดเทอมก็น่าจะได้เปิดเทอมเข้าโรงเรียนเลย
ครูถ้าเกิดสอบเสร็จไปโรงเรียนเลยเหรอ
ยังลูกยังใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวรอฟังประกาศ นะคะวันนี้ก็จบแล้วสำหรับเรื่องวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะ พรุ่งนี้เราจะมาเจอกันนะคะพรุ่งนี้เจอกันในเรื่องของ ทักษะทางวิทยาศาสตร์ต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวท้ายคาบมีเวลาสัก10 นาที เดี๋ยวคุณครูจะบอกแนวข้อสอบว่านักเรียนจะต้องไปอ่านตรงไหน โอเคไหมคะ
โอเค
วันนี้ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ
ค่ะ
ที่ตั้งใจเรียนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณครู
ขอบคุณครับคุณครู
ขอบคุณ
ครับ
ออกได้ยังครับ
ออกได้เลยครับ
ครูขาสวัส